ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม KaymanShow นะครับมาปั่นจักรยาน ก็หลังจากที่ไม่ได้ปั่นมานานนะครับ ประมาณเดือนนึงฮะ ก็ ไปเป็นพ่อค้าผลไม้เดือนนึงเนาะ นี่ก็วันนี้มีเวลาว่างครับ มาปั่นสองคนครับป้าเอ๋มันไปก่อนแล้ว เอารถยนต์ไปเติมน้ำมันด้วยเนาะ ก็ติดตามมาครับว่าเราจะพากันไปที่ไหนเนาะ บาย ครับตอนนี้ก็ถึงจุดนัดพบแล้วครับ กับป้าเอ๋เนาะ ที่โรงเรียนอนุบาลแม่เมาะ แผนของเราก็คือวันนี้เราจะไปวัด รัตนคูหานะครับผม ก็เดินทางจากนี้ไปก็ไม่ไกลครับน่าจะประมาณใช้เวลาประมาณ20 นาที
เผื่อหลงทางอีกอะ
ไม่มีลงครับไม่มีลงอ่ะ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ไปดูกันดีกว่า ครับก็เส้นทางก็มาไม่ยากนะครับก็ มันจะมีซอยครับเขียนว่า ถ้ำผากล้วยเนาะ วัดถ้ำผากล้วย อยู่ตรง หมู่บ้าน วัดทุ่งกล้วยครับ ก็เนี่ยจะมีป้ายบอก
ปั่นไปอีกประมาณ น่าจะอยู่ราวๆสัก3 กิโล น่าจะราวๆ3 กิโล
ครับก็เส้นทางนับจากตรงป้ายได้ไปเนาะก็จะเริ่มขึ้นเนินนะครับ ค่อยๆขึ้น ทีละหน่อยทีละหน่อย
ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า อีป้าเปลี่ยนเกียร์แล้ว เฮ้ยรถผมจะล้ม ไหว ไหวไหมอีน้อง
ซุ้มประตูวัดแล้วครับ สวยงามนะเนี่ย นี่ วัดรัตนคูหา ฟ้าบ ฟ้าบ จากนี้ฮะ จนถึงยอดเนี่ย เส้นทางนี่ ต้องบอกเลยว่าโหดมากเพราะมันชันมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน มันปอดแหกไม่กล้าปั่นจักรยานขึ้นครับ ไอการเดินมันง่ายนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวเดินก็ได้ ครับ ก็ตอนนี้เป็นมติที่ความจริงมันก็ไม่เอกฉันท์นะฮะ แต่ว่า สามีย่อมแพ้เมียอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว สรุปมันไม่ปั่นขึ้นนะครับเราจะเดินขึ้นบันไดกันแต่บันไดก็ค่อนข้างชัน ไม่ใช่ค่อนข้างละชันเลยแหละนะ ก็ถึงแล้วเราถึง ในภายในวัดรัตนคูหาแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกัน ก่อนเดินขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เอาครับ จากนี้เราจะเริ่มเดินขึ้นแล้วนะครับ
ไม่ไหวบอกนี่น้อง เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปซะก่อน ได้ละ
ก็นะครับ จากที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขากำลัง ก่อสร้างนะฮะในตัวของพญานาคนะครับ ในส่วนของบันไดนะครับ ก็ทางวัดก็ยัง ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุนทรัพย์นะครับ ก็หากว่า คนที่เห็นคลิปหรือ ท่านที่ใจบุญเนาะ อยากร่วมทำบุญก็เชิญครับ เห็นไหม พญานาคเก็บยังไม่ได้เลย อีกนิดเดียวก็จะถึงละ ก็อีไปเอนะครับ ทำท่าทางเหมือนเจียนตายฮะตอนนี้
ไม่ถึง หมายถึงว่า
มันชันนะฮะ แต่วิวบรรยากาศข้างบนดีมากเลย ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมส่องให้ดู เย้ แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับผม ข้างบนยอด สุดยอดของ ดอยรัตนโกสินทร์
อืม รัตนคูหา
อ๋อรัตนโกหา วิวข้างบนดีมากเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อน ปั๊บ ข้างบนนะฮะ โอ้มีหมอกด้วยเพราะฝนตกใหม่ๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นแฟลต ไม่จริงนะฮะ เห็นแฟลตด้วย หลายอย่างเลย ก็เดี๋ยวเราไปกราบพระกันครับ ผมอยากบอกว่าวันนี้ บรรยากาศโคตรดีครับ ดีจริงๆ อ้าวเป็นวิดีโอหรอกเหรอ ครับก็วันนี้ เรามาเที่ยวนะฮะปั่นที่ วัดรัตนคูหาเนาะ บรรยากาศดีมากครับ ก็ คล้ายๆกับ ใกล้เคียงกับตอนนี้อยู่ไหนเหมือนอยู่เชียงรายเลยอะ บรรยากาศประมาณนั้นเลยนะ ก็ผมก็จะจบคลิปตรงนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่ครับผมเพื่อนๆบ๊ายบาย ผมจะทำคลิปของมันอยู่เนี่ย